จ้ำน้ำโลด สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับขุนวาล พาแซ่บคือเก่า มาครับผม มาแซ่บๆ นำกันคือเก่าพี่น้องครับ ได้แกงวุ้นเส้นครับพี่น้องครับมื้อนี้ มา มาแซ่บๆ นำกันเลยพี่น้องครับ แกงวุ้นเส้นใส่ไข่ ใส่เนื้อ ใส่ผักชีลาวพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำกันเลย บ่หลายหัง คำแรกแหกหมานพี่น้องครับ แกงฮ้อนๆ เลยเนี่ย เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวแฮงพี่น้องครับ กำลังฮ้อนๆ ใส่หอมพร้อม จ้ำน้ำโลด แกงใส่ไข่ แบบกำลังสุกพอดีพี่น้องครับเนี่ย แกงใส่ผักชีลาวพร้อมครับ หอมกลิ่นผักชีลาวมากๆ เลยพี่น้องครับ แกงวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับ โอ้ย หอมผักชีลาวแฮงพี่น้องครับ ซดแบบน้ำออเจาะ โอ้ อุ่มร่างกายดีมากๆ พี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่คอยเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับ คอยเข้ามาคอมเมนต์ เติมทักทาย ให้กำลังใจเสมอมานะครับ จะใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถูกใจก็กดแชร์นะครับ เพื่อเติมกำลังใจให้ขุนวาลสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆถัดๆไปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่ให้น้องนะครับ ที่เข้ามารับชม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ล่ำซำสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้ขุนวาลขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม